สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เต้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เมือง suzhou ในประเทศจีนกันนะ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก Shanghai นะครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงเพียงแค่ สี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะที่เขาเรียกว่าเป็นเวนิสของเมืองจีนเลยนะ เพราะว่ามันจะมีแบบคูน้ำคูคลอง แล้วก็มีบ้านเรือนมีตลาดที่อยู่บริเวณคูคลองตรงนั้น แล้วมันทำให้เหมือนเวนิสนะครับ แล้วก็มีสถานที่เที่ยวอีกหลายๆที่นะที่น่าสนใจจะมีที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เราจะมาขึ้นรถไฟกันที่ฮองเคียว station นะครับ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าชื่ออ่านยากมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานีที่เขาจะมีรถไฟความเร็วสูงนะออกจากตัวเมือง Shanghai ไปยังเมืองต่างๆนะครับ อันนี้เราก็จะมาขึ้นที่นี่ ก็จะเป็นสถานีใหญ่ที่มีรถไฟหลากหลายสายมารวมกันที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่อ่ามันจะเป็นจุดที่ออกไปยังต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ได้เลย หรือว่าจะจองที่เว็บไซต์ก็ได้นะ เมื่อซื้อตั๋วเสร็จเนี่ยเราก็มารอที่ gate นะครับ ตามเลขตามเวลานะ ขอบอกเลยว่าต้องมาให้ตรงเวลาเลยนะครับ เพราะเขาออกตรงมาก อันนี้เนี่ยพอ gate เปิดตามรอบที่เราเข้าแล้วเนี่ยเราก็เดินมาที่ตรงชานชาลาได้เลยนะ แล้วก็เข้ามาที่รถไฟได้เลยตามเบอร์ที่เรานั่งนะครับ มันจะมีเบอร์ อันนี้เนี่ยเรานั่งก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะก็ถึงเมืองแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไม่นานเลย รถไฟเขาดีนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ หรือว่าที่วางกระเป๋าที่เก็บกระเป๋าใครถือกระเป๋าลากมาเนี่ยก็วางได้เหมือนกัน หลังจากที่เราเอากระเป๋าเก็บในโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่แรกกันเลยดีกว่านะ ที่แรกเนี่ยก็คือวัดเฉียวเหมี่ยวนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ่านยากมากก็พิมพ์ชื่อตามที่เราขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะที่อยู่แบบใจกลางตลาดนะครับ ที่แบบเป็นตลาดคล้ายๆตลาดโบราณตลาดคนเดินนะแล้วก็เราต้องเข้ามานะครับ ด้านในเพื่อซื้อตั๋วก่อนนะ ราคาประมาณ ห้าสิบ บาทเองนะครับ ซื้อตั๋วเราก็จะได้บัตรใบนี้เพื่อเข้ามาในวัดนะ เราก็สามารถเดินเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมว่าภายในวัดมีอะไรบ้าง ภายในวัดก็เหมือนศาลเจ้าหรือวัดทั่วๆไปนะครับ ในประเทศจีนก็จะมีพระนะครับ อยู่ด้านในก็จะมีผู้คนเข้าไปกราบไหว้นะ อันนี้เราก็เดินเล่นนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยไม่ใหญ่เลยเล็กมากนะครับ มีนิดเดียวเรารู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยมีอะไรข้างในเท่าไหร่เลยจริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะครับ แต่จริงๆที่แห่งเนี้ยมันน่ามาเดินเพราะว่าตลาดบริเวณรอบๆมากกว่าดูสิครับ ตรงนี้นะก็คือมีร้านค้าเปิดเยอะมากแล้วก็แบบดูเป็นเหมือนแบบเก่าๆนะเหมือนญี่ปุ่นเลยเอาจริงๆเราชอบถนนเส้นนี้มากนะ เพราะว่ามันดูแบบมีความมินิมอลมากเลยเหมือนเอ่อประเทศญี่ปุ่นที่แบบมีคาเฟ่น่ารักน่ารักที่แบบเปิดกันเองอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยคือเป็นถนนที่น่ารักมาก พอเดินตามทางมาเรื่อยๆก็จะถึง pingjiang road นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของชาวต่างชาติเลย เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้เนี่ยมันร่มรื่นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีคูคลองนะที่อยู่ข้างๆก็คือน้ำใสมาก แล้วก็แบบมีการพายเรือด้วยนะครับ มันเลยดูเหมือนเป็นเวนิสย่อมๆนะของเมืองจีนเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่นะครับต่างๆอยู่แถวๆนี้ร้านขายของที่ระลึก แล้วก็ที่เราเห็นเยอะเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าพวกสาวๆชาวจีนนะเขาจะเช่าชุดที่เป็นชุดแบบประจำชาติของเขานะครับ แล้วก็มาเดินถ่ายรูปเล่นกันบริเวณนี้นะ เพราะว่า feel มันได้มากจริงๆ อย่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรือนะครับที่ล่องตามคูตามแม่น้ำนะ ไม่แน่ใจมันเป็นคูหรือเป็นแม่น้ำนะครับ แต่ว่าก็คือดูแบบชิลมากแล้วก็แบบน้ำใสมาก บ้านเรือนแถวนี้มันน่ารักดีนะ ถ่ายรูปตรงไหนก็สวยนะครับ เราก็เลยต้องขอถ่ายรูปสักหนึ่งรูป
All the live long day, all the live long day. I'll be moving along, singing my song.
ภายในถนนคนเดินเส้นนี้มันก็จะมีสวนเล็กๆแห่งหนึ่งให้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ซื้อตั๋วเข้ามาชมนะ ก็จะเป็นสวนแบบโบราณนะครับ ก็จะมีบ้านทรงจีนเป็นศาลานะครับ เราก็จะเห็นการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ของชาวจีนในสมัยนั้นๆนะ แล้วก็จะมีสวนอยู่ด้านในนะครับ คนเนี่ยก็จะใส่ชุดประจำชาติของจีนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะสาวๆคนจีนเนี่ย อย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็ใส่ชุดมาถ่ายกันบางทีเราก็เห็นเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันในนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมาก
Find the sun. Gotta feel that sweet Indian summer. Feel the heat. Uh oh. <laughs> Uh, gotta feel the heat. Uh oh.
แหล่งท่องเที่ยวในเมืองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบสวนสไตล์จีนนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็มาอีกหนึ่งที่ที่แบบขึ้นชื่อเลยนะ ก็เป็นสวนที่ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ต้องเสียค่าเข้าด้วยเหมือนกันประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสวนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ชาวจีนก็เยอะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลยว่าจะสวยงามแค่ไหน แล้วก็มีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ สวนแห่งนี้
Go, oh, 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 I'm nobody.
Baby, so oh, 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 the live long.
ที่ในส่วนนี้ก็คือใหญ่มากเราเดินไปเดินมาก็คือหลงนะครับ แต่ว่ามันก็เดินวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูบรรยากาศนะครับ ค่อนข้างร่มรื่นเลยคนก็เยอะมากจริงๆนะ คนจีนเนี่ยยิ่งเยอะเลยนะครับ เขาก็ใส่ชุดจีนมาถ่ายรูปเหมือนกันนะในนี้ เพราะว่ามันได้ feel จริงๆ มันได้บรรยากาศแบบจีนโบราณเลยนะครับ เราก็สามารถมานั่งพักผ่อนหรือชมวิวได้นะที่บริเวณแห่งนี้
Running around ain't nothing wrong. All, all, all the live long day. I said, all, all, all the live long day.
ที่ต่อมาเราจะพาเพื่อนๆไปนั่งชิลที่จินจี Park Lake Music Frontier นะครับ อันนี้ก็เป็นที่สาธารณะแห่งหนึ่งที่แบบอยู่ติดทะเลสาบนะครับ แล้วก็มีตึกที่เป็นแบบ iconic ของเมืองแห่งนี้เลยคือตึกนี้นะ มันเป็นแบบรูปตัว U นะครับ ชี้ขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็เชื่อมต่อกัน เราเห็นคนจีนมาถ่ายรูปคู่กับตึกนี้เยอะมากเลย เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองนี้นะ ที่เป็นตึกรูปหน้าแปลกตานะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยมีอ่าจะเป็นพวกร้านอาหารต่างๆมาเปิดนะครับ บริเวณรอบๆนี้ก็คือมันเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมันเลยมีร้านเยอะนะครับ แล้วก็ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยคนยิ่งมาเลย เพราะว่าจะมาดูไฟนะครับของตึกอันนี้นะ ดูสิเขาเปิดอ่ากราฟิกนะครับ แล้วก็ไฟสวยงามมากนะ ยิ่งกลางคืนเนี่ยก็จะยิ่งชิล แล้วก็แบบมีการเปิดเพลงไปด้วยนะครับ ที่บริเวณนี้ แล้วก็มีการแสดงไฟจากตึก สักเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เขาก็จะมีการแสดงโชว์น้ำพุประกอบแสงสีเสียงอย่างอลังการนะ ตรงที่ริมทะเลสาบนะครับ วันนี้เนี่ยคนก็จะมาแบบเกาะขอบรั้วดูกันเลยนะ ก็คือยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็แบบนานเหมือนกันนะ เรายืนดูนานมากเลยนะครับ สวยงามมากนะ เดี๋ยวใครที่มาตรงนี้เนี่ยเราแนะนำว่าให้เดินเล่นจนถึงตอนเย็นๆนะครับ เพื่อดูไฟดูน้ำพุนะครับ สวยจริงๆ
All the live long day, all the live long day. I'll be moving along, singing my song.
เช้าวันต่อมาเราจะพาเพื่อนๆไปที่ shantang road นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งถนนคนเดินนะที่อยู่ติดริมแม่น้ำเหมือนกันนะครับ ก็จะมีความเป็นเวนิส แล้วก็อาจจะมีร้านค้าสองข้างทางนะซ้ายขวานะครับ เป็นร้านค้าที่แบบขายของที่ระลึกขายชากาแฟแล้วก็มีคาเฟ่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นนะที่น่ารักน่ารัก เพราะว่าเราจะได้เห็นกลิ่นอายนะครับ ในความเป็นแบบจีนโบราณดั้งเดิมที่บริเวณถนนแห่งนี้
Run. Maybe just maybe she'll find the sun. Maybe just maybe she'll find, find, I feel that sweet Indian
ที่นี่เขาก็จะมีบริการล่องเรือด้วยนะครับ หากใครสนใจเนี่ยก็ลองล่องได้ แล้วก็เราเนี่ยชอบบรรยากาศรอบๆนี้มากเลยดูสิแบบมีความน่ารักนะครับ ชิลๆเงียบสงบ แล้วก็แม่น้ำนะครับสะอาดมาก
Round and around, ain't nothing wrong.
อีกหนึ่งสวนที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะของเมืองนี้ก็คือลี่เหยียนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสวนที่สำคัญเลยนะที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวชมเยอะมากๆ เพราะว่าเป็นสวนที่ใหญ่นะครับ แล้วก็จัดได้อย่างสวยงาม แล้วก็มีพวกแบบวัตถุโบราณยังอยู่ครบอยู่เลยนะภายในสวนแห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซื้อตั๋วที่ข้างหน้าตรงเมื่อกี้ก่อนนะ และก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วก็เป็นบรรยากาศสวนนะครับที่ร่มรื่นมากๆเลยนะ มีแบบแอ่งน้ำมีก้อนหินนะครับทำเป็นภูเขาเหมือนกัน แล้วก็มีแบบพวกศาลาตามมุมต่างๆ ที่เขาจะวางเฟอร์นิเจอร์แบบอ่าสมัยก่อนเลยนะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงนะครับ รวมไปถึงตรงนี้ก็จะมีการจัดหินนะครับ เป็นผาหรือว่าหินรูปร่างแปลกตาเนี่ยคนจีนเขาก็มาถ่ายรูปกันนะครับ รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะในยุคนั้นๆ ก็มีการจัดวางให้เหมือนการใช้ในสมัยโบราณเลย
All the live long day.
รวมไปถึงการจัดสวนก็มีการทำหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเลียนแบบธรรมชาติที่เป็นแบบน้ำตกนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบทะเลสาบนะ แล้วก็มีสวนที่เป็นแบบสวนบอนไซนะครับ วันนี้เนี่ยเขาก็เลี้ยงต้นไม้ด้วยแบบให้มันสวยงามนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้การเที่ยวเมือง suzhou นะ หากใครที่ต้องการจะดูเที่ยวเมืองอื่นๆนะครับ อย่างเซี่ยงไฮ้หรือว่าเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์เนี่ยเดี๋ยวกดที่ลิงก์ตอนท้ายคลิปได้เลยหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ หรือว่าจะติดตาม One Free Day จากช่องทางอื่นๆได้เช่น Facebook One Free Day นะครับ หรือว่า TikTok นะครับ หรือว่าใครต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆ เข้าไปดูได้เลยใน ไอ จี เต้ underscore ธนิต
Ain't nothing.